หนาบริเวณท่อ พี วี ซี หน้าห้องน้ำในบ้านของน้องต่อเอง โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บหลักฐานรอยเลือดต่างๆไปตรวจสอบแล้วเช่นเดียวกัน แล้วเมื่อวานนี้ก็มีเก็บหลักฐานบริเวณพื้นห้องน้ำไปตรวจสอบ โดยพบร่องรอยบางอย่าง แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกในเรื่องของหลักฐานว่าไปเจออะไร แต่เจ้าหน้าที่เก็บหมดเลยนะฮะ เก็บผ้าห่ม เก็บรอยเลือดที่ท่อ พี วี ซี แล้วในห้องน้ำไปเจอหลักฐานบางอย่าง ตำรวจเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว
แม่เด็กเข้าห้องน้ำแต่ว่าเป็นการเข้าห้องน้ำนานผิดปกติ และบอกว่ามันมีอาการคล้ายกับคนกำลังจะหนีแต่หนีอะไรหนีอะไรบางอย่างหรือไม่จากนั้น
เก็บรอยเลือดที่ท่อ พี วี ซี แล้วในห้องน้ำไปเจอหลักฐานบางอย่าง ตำรวจเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว
นี้ก็มี คราบเลือดคราบไม่ใช่เหมือนว่าเป็นคราบอะไรไม่รู้อะค่ะ ตรงท่อ พี วี ซี ทางน้ำไหลหลังบ้านนะคะ ค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นตรงอะไรไม่รู้ว่าตรงห้องน้ำอะค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าคือคราบอะไร เจอหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร พอมันเห็นเป็นเหมือนว่าคราบอะไรหยดอะค่ะ หนูก็เพิ่งสังเกตเหมือนกัน
ก็ลูกไข้สูงไงคะ
ครับ
พอลูกงอแงแบบนี้ค่ะก็เลยอุ้มลูกมาให้ลูกเนี่ยกินนม
อืม
ค่ะ และนี่ก็คือไข้ของน้องนะคะ ในวันที่ สี่ ก่อนที่จะหายตัวไปนะคะ สูงถึง สามสิบแปดจุดเจ็ด คือสูงมากๆ อาจจะช็อกหรือชักได้เลยนะคะ
ปรากฏว่าลูกกินนมลูกก็ยังร้องอยู่ค่ะด้วยความที่เธออาจจะอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นลูกตัวร้อนใช่ไหมอะพาลูกไปอาบน้ำค่ะในห้องน้ำแล้วแม่ของเด็กอ้างว่าน้องลื่นแล้วก็หลุดมือแต่ว่าจังหวะหลุดมือค่ะหัวของน้องฟาดกับพื้นปูนน่ะ
ครับ อืม ฮะ
แล้วเสียงดังแอ๊กแบบนี้เลยหลังจากนั้นน้องชักค่ะ
ครับ
ชักเสร็จแล้วก็ตาเหลือกหลังจากนั้นก็หมดสตินะคะแต่ว่าตอนให้การรับสารภาพเนี่ยแม่เด็กไม่ได้พูดว่าน้องเสียชีวิตหรือไม่อย่างไรบอกว่าหมดสติค่ะก็อุ้ม
เราเขย่าไปมานึกสภาพของอะค่ะ ไอ้เส้นเลือดที่มันอยู่บริเวณนั้นมันก็จะฉีกขาดออก
เส้นเลือด อืม
อ่าแล้วมันก็เลยเกิดเลือดออกในสมองซึ่งพวกนี้เนี่ย ส่งผลรุนแรงกับเด็กทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเลือดออกในสมองความดันในกะโหลกศีรษะสูง เด็กอาจจะมีเรื่องของชัก หรือซึมโคม่า เด็กบางรายก็คือตาบอดบางรายก็คือถึงขั้นแบบเสียชีวิตได้
ค่ะหัวของน้องฟาดกับพื้นปูนน่ะ
ฮะ
แล้วเสียงดังแอกแบบนี้เลยหลังจากนั้นน้องชักค่ะ
ครับ
ชักเสร็จแล้วก็ตาเหลือกหลังจากนั้นก็หมดสตินะคะแต่ว่าตอนให้การรับสารภาพเนี่ยแม่เด็กไม่ได้พูดว่าน้องเสียชีวิตหรือไม่อย่างไรบอกว่าหมดสติค่ะก็อุ้มลูกของตัวเองกลับมานอนอย่างที่นอนนะคะคุณผู้ชมคะแล้วเพื่อจะตั้งสติว่าตัวเองจะต้องทำอย่างไรกันต่อจากช่วงประมาณสักตีสามค่ะผ่านมาค่ะช่วงตีห้าณตอนนั้นลูกแน่นิ่งไปแล้วก็คงรู้แล้วล่ะค่ะว่าลูกได้เสียชีวิตไปแล้วอุ้มลูกออกจากบ้านตอนช่วงตีห้าแล้วเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำบริเวณริมแม่น้ำท่าจีน
ฮะ
หลังจากนั้นก็กลับมานอนต่อที่บ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ตอนเช้า
อืม
ตื่นมาย้อนกลับไปจุดที่เอาลูกไปทิ้งค่ะไปดูลูกผลปรากฏว่าลูกหายไปแล้ว
ครับ ไม่เจอละ
ไม่เจอร่างของลูกค่ะณตอนนั้นแม่ของเด็กคิดว่าน้ำอาจจะพัดพาร่างของลูกไป
อืม
เขาเชื่อแบบนั้นตั้งแต่แรกนะคะคุณผู้ชม
อืม
ตื่นมาย้อนกลับไปจุดที่เอาลูกไปทิ้งค่ะไปดูลูกผลปรากฏว่าลูกหายไปแล้ว
ครับ ไม่เจอละ
ไม่เจอร่างของลูกค่ะณตอนนั้นแม่ของเด็กคิดว่าน้ำอาจจะพัดพาร่างของลูกไป
อืม
เขาท่าค่ะแม่เด็กเนี่ยตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็นานผิดปกติคือพยานก็เห็นนะคะนอกจากนี้ยังมีอาการแบบลุกลี้ลุกลนน่ะคล้ายเหมือนคนจะหนีอะไรบางอย่างและที่สำคัญยังเห็นว่าแม่เด็กมาล้างมือที่จุดจุดนี้อีกด้วยพอถึงช่วงตีห้าค่ะพบว่าแม่เด็กจากที่บอกว่าตัวเองหลับไปแล้วนะแค่ตื่นมาชงนงชมนมอะไรให้ลูกที่บ้านที่ห้อง
อืม ครับ
แต่มันไม่ใช่เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือมันไปจับได้ว่าแม่ของเด็กเนี่ยไปใช้โทรศัพท์มือถือบริเวณป่ารกร้างติดกับแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะแล้วแม่เด็กก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็สารภาพว่าตัวเองเอาลูกไปโยนทิ้งณจุดจุดนั้นจริงๆ